สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ในเรื่องของอิสราเอลเนี่ยเรามีข่าวเพิ่มเติมนะฮะวันนี้ครับสองตัวประกันชาวอิสราเอลครับที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันจันทร์ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาครับเล่าถึงเหตุการณ์ขณะถูกคุมขังในฉนวนกาซานะฮะที่ต้องมีความหวังทุกวินาทีในชีวิตนะครับกระทั่งนะเป็นหนึ่งในตัวประกันที่รอดออกมาครับด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมครับโดยวันนี้ครับนางลิปซิกและนางคูเปอร์สองผู้สองตัวประกันนะครับที่ถูกจับกุมตัวไปหลังกลุ่มติดอาวุธฮามาสเข้าโจมตีอิสราเอลนะครับเล่าให้ฟังนะครับว่าระหว่างที่กลุ่มฮามาสเนี่ยลักพาตัวเธอไปในเขตฉนวนกาซาโดยการจับซ้อนรถจักรยานยนต์นะครับกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยได้ทำให้เธอเจ็บป่วยเจ็บปวดครับขออภัยครับแล้วก็มีรอยฟกช้ำเป็นจำนวนมากครับเธอถูกบังคับให้เดินบนพื้นเปียกลงไปในอุโมงค์ใต้ดินรวมกับตัวประกันอีก ยี่สิบห้า คนก่อนที่จะถูกแยกออกมาอยู่กับกลุ่มเล็กๆครับแต่ในเวลานั้นเองเธอก็ได้พบกับนักรบฮามาสอีกกลุ่มหนึ่งที่เธอบอกว่าพวกเขาเชื่อในพระคัมภีร์อัลกุรอานและจะไม่ทำร้ายเธอครับดังนั้นในระหว่างการถูกคุมขังนะครับเธอและเต่าตัวประกันเนี่ยจึงได้รับการปฏิบัติอย่างดีผู้คุมพูดจาดีนะครับและอ่อนโยนกับผู้สูงอายุอีกทั้งยังได้รับอาหารแบบเดียวกับกลุ่มฮามาสและยังได้นอนบนฟูกนะครับมีการดูแลจากทีมแพทย์ของกลุ่มฮามาสอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ตัวประกันเจ็บป่วยนะฮะนอกจากนี้ยังมีภาพที่ปรากฏอีกนะครับว่าเธอนั้นจับมือกับผู้คุมในขณะที่เธอได้รับการปล่อยตัวนั่นเป็นเพราะว่าระหว่างการถูกคุมขังเนี่ยเธอได้รับการดูแลที่ดีมาตลอดครับการทำเช่นนั้นก็เพื่อเป็นการล่ำลาและขอบคุณพวกเขาถึงแม้จะอยู่ในช่วงภาวะสงครามและเป็นคู่สงครามกันเองครับแต่ก็ยังคงคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะจนถึงขณะนี้มีรายงานนะครับว่าสงครามในครั้งนี้มีตัวประกันถูกจับไปราว สองร้อยยี่สิบสอง คนและมีการปล่อยตัวมาแล้วแค่ สี่ คนนะครับซึ่งก็ยังมีตัวประกันที่เป็นคนไทยอยู่ในนั้นนะฮะซึ่งยังต้องรอติดตามอยู่นะครับจำนวนที่เรารายงานไปเมื่อกี้คือ สิบเก้า รายนะฮะก็ต้องรอความหวังขอให้ทุกคนคนไทยทุกคนได้กลับบ้านนะครับได้กลับสู่มาตุภูมิแล้วก็ปลอดภัยแข็งแรงนะครับ